สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะจะเฉิมกับสิบห้าพี่น้องเนี่ยค่ะมากินข้าวกินน้ำกันค่ะวังเว้นนั่นกับสาวเฉิมกับพาพี่น้องไปหลังจากดำน้าเสร็จนะคะพากับนายหูดำไปยกสะดุ้งอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าฟ้าล้มฝนตกมาอย่างรุนแรงมีฟ้ามีหยังพร้อมนะคะมืดเขามืดเขาแล้วก็เลยอัดได้หาหกนาทีนึงพี่น้องพันได้หันได้รุ่นปานใดเนาะค่ะก็เลยฝ่ามาบ้านเนี่ยค่ะฝนกับพึ่งหยุดตกเนาะค่ะก็เลยสิพาพี่น้องเนี่ยล่ะไม่ได้เตรียมได้อยู่นะกินอหย่างบัดนี้ค่ะกลับมาพาพี่น้องสิมากินน้ำแซ่บๆเพื่อเก้าเลยเนาะค่ะเนี่ย อืมของนายหูดำกับมะม่าสามห่อบัดนี้เถอะ
สองห่อ
สองห่อค่ะ
ครับ
นี่ของสะเสริมค่ะนายหูดำเฮ็ดให้แต่ว่าสะเสริมปรุงเอง
มีห่อใหญ่ด้วยครับพุ่นน่ะอืม
มีไว้ไว้สองสิบเอ็ดบาทเอ้ยสิบสี่บาทเห็นเด้อพี่น้อง เนี่ยห่อหนึ่งเลยค่ะมีแต่เส้นล้วนๆ อืมแล้วค่ะ นี่แหละความหิวพี่น้อง กินข้าวแต่เช้าเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ดำน้ำไปแล้วว่าสิมาเฮ็ดในอยู่ในกินข้าวแล้วส่วนกับฟ้าวเห็นน้ำงามกระดอก น้ำแต่มีป่าคักพี่น้อง ก็เลยพาไปยกค่ะ ไปยกแล้วได้หาหกนาที พระสิเดียวคลิปลงให้พี่น้องได้รับชมบ่พูดนี่ป่าก็ยังทันได้ถืออยู่เนาะเธอเนาะ
แม่นฟ้ามาก่อนครับ
ฝ่ามาก่อนย่านฝ่า ฝนนี่บ่เป็นไดเด้อค่ะ ฝ่าเหลื่อมนี่บ่ไหวรู้สึกใส่ผักบุ้งบ้านนาเอาได้ค่ะเนี่ยเก็บอยู่ข้างบ้านนี่เลย สิ่งนั้นนะค่ะ
อืม
อืม ส่วนมีสาวเสริมกับเฮ็ดคือเก่าได้อค่ะพี่น้องกัน เห็นมากับสาวเสริมแต่ใดแต่ใดเนาะค่ะเนี่ย ต้มมีหลักเกษตรหลักเกษตรเสริมกับสิใส่ผงชูรสหน่อยนึงนะค่ะหลังๆมักไก่ย่างอันนั้นกันพี่น้องเตือนเขามาหลายกันใส่ผงชูรสหน่อยนึงรสดีน้อยนึงค่ะแล้วก็ พริกที่เด็ดๆเนี่ยย้ำคิดอยากเผ็ดนะค่ะค่อยกินเมนูนี่พริกแล้วก็มะนาวนะคะสาวเสริมจะใส่ น้ำเปล่าก็บ่ค่อยใส่หลายที่ใส่เป็นอะไร ซอสภูเขาทองค่ะเนี่ย มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมาเลยค่ะ
ครับ
อืมมาได้อพี่น้อง ในเมื่อที่ว่ากินซุปเซินเนาะค่ะ แต่ว่าถึงว่ากินซุปเซินกัน
กินเนื้อ สวัสดีครับ
คิดอยากอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าสิมีผักมีหยาเนาะพี่น้องคุยกับกะปิ
อืม ฝนก็ตกไปไสบ่ได้ครับ
<laughs> เสาละเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะ อืม อย่าทายได้เนาะยามนั้นตอนนี้เอาขี้บุกฝนมาเนาะเนี่ยเปียกเลยเด้อเนี่ยพี่น้องเปียกนี่ค่ะสิอาบน้ำเธอเดียวเลย
ฝ่าเหลี่ยม
อืมพี่น้องว่าเหมิดบ่ค่ะ
สั่งแต่เวียกหลายลืม
อยากกินตำมะม่วง พริกแม่ครัวเองค่ะ เผ็ดแบบ เนี่ยค่ะเพิ่นเอิ้นอาหารจากแม่สู่ลูก เพราะว่าแม่เขาเคยพากินแล้วมันเขาก็เลยเสพมาตั้งแต่น้อยเนาะค่ะ
อืมแซ่บครับพี่น้อง
สมัยแม่เป็นสาว แล้วเสริมก็สิได้ว่าง ไป เจ็ดแปดปีค่ะ พอเห็นงานลงเหล่า พอต้องเข้างานกาเดึกตั้งแต่ค่ะส่วนเลิกสองโมงเช้าจ้ะ แล้วก็สิอยู่กับลูกแค่สองคน แล้วก็สิเอิญรุ่นพี่เนาะค่ะรุ่นพี่เสริมนี่คือเป็นเอื้อยเสริมนี่ก็สิแม่ค้าญาติกันนี่แหละเป็นเอื้อยเสริมสี่ห้าปีตั้งแต่ค่ะ เพิ่นมาเล่นละกะแล้วสิเฮ็ดจังซี่ให้กินทุกคืนเนี่ยค่ะ เขาบ่งกับตามหมู่บ้าน ตามร่องน้ำค่ะ เขาเสริมก็เลยคิดว่า จะเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยได้บ่แม่นว่าบ่ค่อยได้กินค่ะ กลายเป็นคนมักกินมีแต่มื้อใดน้อก็เลยคิดว่า ตั้งแต่มื้อนั้นมาล่ะค่ะ
อืม แซ่บครับครับ
อันนี้ก็สิตีอยู่หน่อยนึงนะคะมันตีนะพี่น้อง พักหน่อยค่ะ ไหวไหม ไหวไหมไปซื้อมากินไส้ไก่ก๋วยเตี๋ยวกับแกงเส้นสนิทค่ะกับแม่หูดำ
แย่งมันแย่งมันก่อนเลยเนี่ย
<laughs> อืม อืม หมอนอยู่ข้างหลังนี่ครับคุณล่ะค่ะตั้งแต่พี่มัทนาเป็นทรงไม้ เนี่ยยังอยู่ในถุงเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีแขกมารู้สึกกันเลยบ้านได้ไปใส่
นี่มาแล้ว
หมอนอันนี้ค่ะเป็นที่นอนแล้วก็มีหมอนพร้อม อาปูบอนนี่ยังไม่เสร็จเนาะ
บัวน้ำปู
พี่มัทนาเพิ่นก็ ส่งมาให้ค่ะ
ปูว่าน้ำปูทำไมหมดเนี่ย
ที่นอนกับของพี่โซดา อืมมาแล้วพี่น้อง มามาอัดก็คิดฮอดคิดถึงค่ะ เมื่อนั้นเพิ่นกินมี ซองเดียวกินหกคน
ที่แม่ทำเป็นนั่นกิน
อืม แล้วหลังไปแล้ว ตอนก็กินผู้เดียวซ้ำค่อยกินเข้าไปได้จังไหน อืม แล้วก็สิบ่มาต้มเส้นเละได้พี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวกับกินเส้นเล็กเส้นหยังน้ำเพิ่นบ่เป็นค่ะ กินเป็นแต่เส้นหมี่
เห็นมามาเลย
อืม มันคือส่งเฮ็ดงานก็สิได้เตรียมผักเตรียมหญ้าเด้พี่น้อง อยู่บ้านเฮาล่ะ แล้วเสือก็บ่ค่อยได้เข้าไปในเมืองหรือว่าอิหยังซี้เนาะค่ะ ผักหญ้าอิหยังกะ ถ้าสิมีแนวผักที่เฮาต้องการน่ะ ก็ต้องซื้อแต่เช้าเป็นบางมื้ออีกค่ะ อืม พี่น้องว่าจะเสริมกินหมดบ่ค่ะ
อืม แซ่บๆครับพี่น้อง
อืมเอาละ แล้วเสริมคิดว่าเนี่ย มีบางร้านเนี่ยเนาะเธอเนาะ มันเอาเส้นหมี่ขาวอันนี้แหละค่ะไปลวกขาย เพิ่นก็สิเฮ็ดได้ประมาณ สี่ห้าหรือหกถ้วย
ก็บ่มีเนี่ยบ่ลวกมันแม่นบ่
อืม บางร้านมันก็มีเนี่ย
อืม
ถ้าบ่มีผักก็บ่คิดอยากเด้อค่ะเมนูนี้ ถ้าความก็จะเป็นเมนูนี้ได้เนาะค่ะ บ่รู้สิกินอีหยังเนาะเธอเนาะ มาบ้านสิก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังกินค่ะ ติ้งขึ้นมา
ตรงนี้ครับเนี่ย
นี่แหละเมนูที่ว่าเสริมคิดหยังบ่ออกก็สิเป็นกับนายหูดำแบบนี้แล้วก็แซ่บ พอเสริมมาต้มมีบ่เธอ เราเนี่ยค่ะอืมดีใจ แต่ว่าเราไปซื้อมีเราก็ต้องไปเก็บผักบุ้งพร้อมค่ะ ผักบุ้งมันบ้านเฮา ผักบุ้งน้ำหมอกผักบุ้งบ่มีเครือนะคะผักบุ้งต้น
อืม
รู้สึกแบบเต็มท้องแบบเต็มอีหลีเลยค่ะ ย่านอย่างเดียวเนี่ย ย่านแสบท้อง เพราะว่าใส่เผ็ดคัก
อืมอยากกิน
เนาะ
มาเลย
เออเฮ้ยกระแสบเหมือนเดิมมันบ้าน แสบไอแสบมันแล้วก็ปรุงรสได้พอดีแบบแสบอีหลีอ่ะ
ครับ อืม พอดีเลย
พี่น้อง เบิ่งค่ะ เมดแม่หัวดำกับเมดแกงกันนี่เหรอ
อืม เมนูเขาทางนะ
กาตะผักกะปิทั่วอหย่างสิเนาะ
เอาไปมันไหนแกแค้น
อืม คนมักเส้นค่ะข้าวปุ้นกับข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นมี่มาม่าพวกนี้แหละค่ะวนเวียนกันไปเนาะค่ะอะไรยากก็กินง่ายๆพร้อมแล้วพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะกับพาพี่น้องหลบฝนซะเนาะค่ะเนี่ยกับคืนมาเนี่ยค่ะมาอยู่ในบ้านก่อนละค่ะแม่พ่อกับแม่ก็อยู่นะพุ่นละค่ะ คันมาเดือคันอย่างเรากันเรียบร้อยฟ้าบ่เหลือมาสึกกระเสียพุ่นละออกไปนอนบ้านสวนคือเก่าแล้วเนาะค่ะ จึงในก็ฝากพี่น้องนั่นแหละค่ะฝากเป็นกำลังใจสุดสำหรับกันให้หุ่นดำเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้สักนิดเลยเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีฮักพี่น้องเด้อค่ะ